โอ้
กินยาสีฟันจนอิ่มหมด
ขอบคุณค่ะ ค่ะ งามๆค่ะ ค่ะ สวัสดีจ้า ทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะมื้อนี้สิเสียงอ้อยๆจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวแหล่เอ่อบ่ค่อยสำบายเนาะ ไปเรียนมื้อนี้ครูก็ให้กลับมาเรียนได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครูก็ให้กลับมาก่อนเพราะว่าเอ่อปวดหัวกับอันจามเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> บ่ได้เป็นอันเด่นอย่างอื่นได้พี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ คันหิมะตกนะมันบ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง แต่ว่าคันหิมะบ่ตกจั่งซี้อากาศครึ้มๆจั่งซี้หนาวคัก มีแต่ลบ แล้วเอ่อยามมื้อคืนอยู่ในบ้านเนาะมันก็หนาว เพราะว่าช่างเพิ่นมาเปลี่ยนกระจก เปลี่ยนเมื่อวานกับมื้อนี้เพิ่นว่าสองมื้อนี้ค่อยสิแล้วว่าซั้น อากาศในบ้านมันก็เลยหนาว เพราะว่าเขามาเปลี่ยนประตูหน้าต่าง ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์เข้าสามปีนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพิ่งจะเป็นไข้อยู่สามเทื่อหรือสี่เทื่อนี่ล่ะสาวแหล่มีมื้อนี้ล่ะบ่ไหว ปวดหัวแรงกับจาม จามก็บ่ได้จามหลายดอกแต่ว่า คือว่าเนาะโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้มันหลายครูเขาก็เลยให้กลับมาบ้านพักผ่อนก่อน หนาวบ่หนาวควรออกปากแล้วพี่น้องเว้าก็สิปากสั่นจักหน่อย ยิ่งหิมะไม่ตก อากาศอย่างนี้ ยิ่งหนาวจ้ะ หนาวกว่าหิมะตกอีก มื้อนี้ก็สิมีแดดออกจักหน่อยแต่ว่า เอ่อ อุณหภูมินั่นก็คือยังลบอยู่เด้อจ้ะพี่น้องถึงจะแดดออกก็ช่าง ออกก็ออกบ่หลาย นี่จ้ะ ช่างเพิ่นมาเปลี่ยนกระจก แต่ว่าเหลืออีกอยู่สี่บานเนาะทันได้เปลี่ยนอยู่ทันได้แล้วอยู่ มีแต่รถเข็นน้องเอลิน่า ซุมนั้นคือเพิ่นเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในบ้านกันเลยจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้อ่าช่างเพิ่นพักกินข้าวเนาะ สาวแหล่ก็สิไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าสาเหตุเป็นหยังสาวแหล่คือจั่งเป็นไข้ <laughs> ยามมื้อวันมันก็หนาวแล้วเนาะพี่น้อง เราย่างไปส่งลูกแล้วก็ย่างไปโรงเรียน พอยามมื้อคืนมันก็หนาวอีก เพราะว่าคันช่างเพิ่นเปลี่ยนอั่นหน้าต่างประตูกระจกบ่แล้ว มันก็สิบ่อุ่นในนั้น มันก็สิมีลมเข้ามีอากาศเข้า หนาว ช่างเพิ่นเอากระดาษมาปู บ้านนี้ก็เปลี่ยนใกล้สิแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าป่านนี้ทันได้เปลี่ยนเนาะ เนี่ยที่ที่รื้อออกจั่งซี้พี่น้อง รื้อออกจั่งซี้คันเพิ่นทันได้เปลี่ยนน่ะลมมันก็สิเข้าอากาศมันก็สิเข้ามันก็สิหนาวถึงเราสิมีอุณหภูมิปรับความร้อนอยู่เนาะ ก็สิหนาว มื้อนี้ก็สิรกแหน่บ้าน <laughs> นี่คือสภาพบ้านของสาวแหล่ รก เพราะว่าช่างเพิ่นมาทำ อ่า การเปลี่ยนกระจก เปลี่ยนหน้าต่าง เปลี่ยนอิหยังเนาะพี่น้อง คัน อ่า เอฟ ซี ท่านใดอยู่เมืองไทย <laughs> คันว่ามันหนาวปานใดสาวแหล่ก็สิประมาณว่าเราลองเอามือเข้าไปในช่องฟรีซอันนี้สาวแหล่บ่ได้แนะนำเด้อจ้ะคือว่า เอ่อ เว้าเปรียบเทียบให้เบิ่งคันเราเอาของอิหยังใส่ในช่องฟรีซจั่งซี้ช่องฟรีซมันก็สิกลายเป็นน้ำแข็ง ซึ่งคือกันเลยจ้ะกับ อ่า นอร์เวย์ ณ ตอนนี้ เดี๋ยวตอนไปรับน้องเอลิน่าสาวแหล่สิอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปรับน้องเอลิน่าแล้วจ้ะบ่ายสองครึ่งเนาะพี่น้องบ่ายสองครึ่งมันก็สิมืด แบบนี้แหละจ้ะเพราะช่วงหน้าหนาวนะมันจะมืดเร็วตามที่สาวแหล่เว้าทุกๆคลิปอะจ้ะบ่ายสองนี่มันก็สิเริ่มมืดแล้วเนาะแล้วก็เวลาสว่างน่ะมันก็สิสว่างช่วงสิบเอ็ดโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าหรือบางเที่ยก็เที่ยงหรือบางเที่ยก็สิบโมงครึ่งจั่งซี้ในช่วงหน้าหนาวมันสิมืดเร็วแล้วก็สว่างช้าเทิงภูเทิงภูเขาน่ะมีแต่หิมะเนี่ยพี่น้องมีแต่น้ำแข็งว่าสิมารับน้องเอลิน่าตั้งแต่ <laughs> บ่ายโมงครึ่งแล้วพี่น้องแต่ว่าสาวแหล่กินยาพาราแล้วก็หลับเนาะ <laughs> น้องเนยก็เลยไปปลุกตอนบ่ายสองตอนนี้ก็มารับน้องเอลิน่าแล้วจ้ะ <laughs> ก่อน สวัสดีค่ะ โอ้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 ลมบ่จ่อยวะลูกไปไปซะนะ โอ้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  โอ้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 สวัสดีค่ะ โอ้โหไหนไหน น้องเอลีน่ากลับมาถึงบ้านแล้วจ้า โอ้โห มาแม่เปิดให้มา ทักประสันเอา มาถอดถุงมือก่อนมา อ้าวอีหลาหิวจะบอกลูก เลิกเรียนมาหิวจ้า วันนี้ใส่ชุดสีชมพูอ่องตองเลยนะเอลีน่า เอลีน่าสวัสดีค่ะงามๆให้แม่ชื่นใจด้วยให้ เอฟ ซี ชื่นใจด้วย สวัสดีค่ะทักทาย เอฟ ซี ก็ลูก สวัสดีค่ะ ดันแดดดันแดดดันแดดแดดแดดดัน ทักทาย ทักทายแบบใดน่ะ ฮะ ทักทายแบบใดทักทายก่อน แล้วเอาแบบพ่อก็ได้จ้ะนะคะว่าสวัสดีจ้าแบบแม่ เว้านำ บ่แม่นให้เต้น แม่บ่ได้ให้เต้นเอาทักทาย สวัสดีค่ะ อ้าวทักทายแบบพ่อเอาแบบแม่ดูบัดที่นี่ แซ่บบ่ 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 ตอบก่อน แซ่บบ่เล่นเด้อบ่เล่นเด้อ น่ะ
เอลีน่า
แซ่บ ขอบคุณค่ะ ค่ะ งามๆค่ะ ค่ะ เอง อืม กินอาหารเย็นเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันนะจ๊ะ อุ๊ยแพมเพิร์ด <laughs> เอาแปรงแปรงไอ้จิ๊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  เอาแปรงดีๆ
ไปมันเอามาทานกับ
โอ้
กินยาสีฟันจนอิ่มหมดแล้ว
แปรงข้างในน้ำ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มาฮัลโหลอีหยัง
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ก็ ก็จบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้สาวแหล่นี่เด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย